ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน สนับสนุนโดย The City The Finest Home that you can own.
ครับเทศกาลวันหยุดยาวครับคุณผู้ฟังครับคงจะไม่ใช่แค่สงกรานต์อย่างเดียวนะครับรวมถึงลอยกระทงด้วยนะครับวันลอยกระทงอาจจะไม่ใช่วันหยุดยาวแต่มันเทศกาลท่องเที่ยวนะครับปีใหม่ นะฮะ ก็หลายเทศกาลเลยสงกรานต์ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่อาทิตย์หน้านี้เราก็ได้อยู่ในบรรยากาศแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ข้อแนะนำด้านการประกันภัยนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์คนที่จะมาให้รายละเอียดได้ดีที่สุดก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือคุณสุกลจุมปามันนั่นเองสวัสดีครับคุณสุกลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณเอกธิติพันธ์ครับ
ครับผมก็คุยกันเรื่องของการประกันที่เป็นเรื่องใกล้ตัวไปแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
นะครับ ครับ
วันนี้มีข้อแนะนำครับเพราะว่าอันนี้ผมรวบรวมมาจาก ส่วนที่เกี่ยวข้องจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้ใช้ได้ทั้งช่วงสงกรานต์หรือวันหยุดยาวต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อแนะนำอยู่หลักๆอยู่ประมาณ4ข้อนะครับ อันที่1อันแรกเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำเลยนะครับกรณีเราหยุดยาวแล้วเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ย เราควรซื้อประกันภัยเดินทางไว้ก่อน
ครับ
นะครับเป็นการประกันภัยเดินทางในประเทศหรือต่างประเทศก็สุดแล้วแต่นะครับมีขายทั้งนั้น เดี๋ยวนี้แทบจะทุกบริษัทมีขายนะครับบางบริษัทเนี่ยสามารถซื้อออนไลน์ได้ด้วย
ครับ
แจ้งวันเดินทางวันกลับนะครับแล้วก็ให้เบอร์บัตรเครดิตหรือจะโอนเงินอะไรก็สุดแล้วแต่
อันนี้ก็พิมพ์กรมธรรม์ออกมาเองได้เลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วเขาก็จะส่งกรมธรรม์ให้ท่านทางอีเมลแล้วท่านก็สามารถพิมพ์กรมธรรม์ออกมาได้เองไว้เป็นหลักฐาน
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้สะดวกนะฮะ
นะฮะแล้วก็เก็บหลักฐานการโอนเงินไว้
ครับ
ครับ อันถัดไปก็คือ สำคัญมากๆนะครับกรณีเดินทางในประเทศ นอกจาก ควรซื้อประกันภัยการเดินทาง หรือเพิ่มอีกนิดนึงฮะถ้าไม่อยากซื้อเดินทางซื้อประกันภัย200หรือประกัน micro insurance ไว้ก็ได้
อืมอันนี้ถูกนะฮะถูกมาก
ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับคุ้มครอง
ครับ
ค่อนข้าง พอประมาณที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของท่านได้
ครับ
แล้วคุ้มครองไปตั้งปีหนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับซื้อที่ไปรษณีย์ก็ได้ซื้อที่ ร้านสะดวกซื้อ ที่ไหนก็ได้มีหมดเดี๋ยวนี้นะครับแต่ว่า
ครับ
สะดวกที่สุดก็คือที่ไปรษณีย์
ครับ
นะครับ
ครับ
ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าพรบของท่านไม่ขาดอายุ กรณีที่ท่านใช้รถส่วนตัวเดินทางในประเทศ
อืม อืมอันนี้สำคัญนะฮะ
บางทีเตรียมทุกอย่างฮะแต่ลืมดูพรบว่าขาดไปวันหนึ่งหรือ2 วัน
ครับ ครับ
หรือบางทีมันไม่ได้ขาดณวันเดินทางแต่เรายังไม่กลับพรบขาด
อืม
มันไม่รู้จะไปต่อที่ไหน
ครับเพราะว่าวันหยุดเขาหยุดกันหมด
ครับใช่ครับเพราะนั้น ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยจะไม่คุ้มเพราะว่า
ครับ
พอไม่มีความคุ้มครองแล้วเราจะถูกปรับด้วย
ครับ
จากทางตำรวจจราจรเขานะครับ
ครับ
อันนี้คือเช็คให้แน่เลยนะครับ ทีนี้พอ หลังจากนั้นเรามาพูดถึงกรณีเราประสบอุบัติเหตุทางรถ ไม่ว่าเราจะไปเจอเขาหรือเราเกิดกับ คนที่เรารู้จักหรือตัวเราเองก็แล้วแต่นะครับ มีข้อแนะนำดังนี้ครับ อันแรกให้รีบส่งคนเจ็บเข้ารักษาพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมขอใบเสร็จรับเงินและใบรับรองแพทย์ไว้
ครับ
เพื่อเป็นหลักฐานในการเคลมประกัน
ครับ
นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ อันที่สองหลังจากส่งคนเจ็บแล้วคือต้องรีบแจ้งบริษัทประกันภัยนั้นๆทันทีที่ท่านทำไว้
ครับ
นะครับ กรณีท่านที่ มีประกันภาคสมัครใจเนี่ยอย่าเพิ่งยอมรับผิดจนกว่าจะพบเจ้าหน้าที่เคลมหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
นะครับให้นิ่งไว้ก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งพูดอะไรนะครับ อันนี้หมายถึงกรณีที่มีประกันภาคสมัครใจ
ก็คือชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
ใช่ครับนอกเหนือจากเพราะ
สองพัดสามพัดอะไรก็ตามนะนอกเหนือจากพรบนะ
อัน นี้เราเป็นที่เข้าใจว่าพรบมีทุกคันอยู่แล้ว
ครับผมครับผม
นะครับ ทีนี้พอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยอารามตกใจเนี่ย ผิดไม่ผิดยังไม่แน่ใจหรือบางทีก้ำกึ่งกันเนี่ยอย่าเพิ่งไปยอมรับผิดก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไปยอมรับผิดโดยที่ตำรวจยังไม่มาประกันยังไม่รับรู้เนี่ย ความคุ้มครองหรือการเคลมจะมีปัญหา
อืม
นะครับเพราะว่า
ครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งพนักงานเคลมเขาก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ครับ
ยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างรอบคูเมืองเนี่ยพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
ครับ
พนักงานเคลมเนี่ย ต้องใช้มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวขนาดมอเตอร์ไซค์กว่าจะไปถึงที่เกิดเหตุก็แทบตายครับ
อืมใช่
อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลยเดินบางทียังเดินยากเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องนิ่งไว้ก่อนนะครับ แล้ว ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับกรณีที่ไม่มีคนเจ็บ หรือมีก็ตามนะฮะให้ถ่ายรูปรถคู่กรณีอย่างละเอียด และขอหลักฐานเช่นใบขับขี่หรือบัตรประชาชนกรณีที่ตกลงกันได้
ครับ
ขอได้หมายถึงว่าขอถ่ายโดยใช้โทรศัพท์ของเรานี่แหละครับ
โอ้เดี๋ยวนี้สะดวกนะ
ครับ
ครับ
ชนปุ๊บเนี่ย เรามีสงกรานต์นี่เรามีซองกันน้ำอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ครับ
นะครับใช้โทรศัพท์ถ่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทั้งมุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังนะครับกรณีที่มีคนเจ็บก็ถ่ายรูปคนเจ็บไว้ด้วย นะครับถ้าตกลงกันได้ ก็ขอหลักฐานเขาก็คือขอถ่ายรูปใบขับขี่เขาหรือขอถ่ายรูปบัตรประชาชนเขานะครับ แล้วโทรศัพท์จริงๆแล้วน่ะสามารถบันทึกเสียงได้นะฮะถ้าเขายอมรับผิดบันทึกเสียงไว้เลย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นหลักฐานประกอบได้
อืม
นะครับ แล้วก็กรณีที่ตกลงกันไม่ได้
ครับ
ไม่รู้ใครผิดใครถูกต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับ
ครับ
ก็ใช้วิธีเดียวกันครับก็คือถ่ายรถรูปคู่กรณีอย่างละเอียด
ครับ
นะฮะของเราอาจจะไม่ต้องละเอียดเอาไว้ทีหลังได้
ฮะ
แต่ว่าของเขาอ่ะยังไงเราต้องถ่ายไว้
ครับ
ทะเบียนอะไร ชนเราอีท่าไหนนะครับแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็เจ้าหน้าที่เคลม
ครับ
อย่างเร็วเลยเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งกรณีมีประกันประเภทหนึ่ง และเป็นรถประเภทเดียวกันเช่น เก๋งต่อเก๋ง
ครับ
นะฮะคือรถจดทะเบียนเป็นรถเก๋งต่อเก๋งเนี่ยบางทีอาจจะเป็นรถ คันใหญ่ต่อคันใหญ่หรือคันใหญ่ต่อคันเล็กก็สุดแล้วแต่
ครับ
ให้ถ่ายรูปแล้วแลกใบเคลม นะฮะ
อืม
ภาษาประกันเขาเรียก knock for knock
ครับ
knock for knock ก็คือว่า ชนกันแล้วแลก ใบชนแล้วแยกแลกใบเคลมเขาจะมีคำพูดอยู่คือตกลงกันได้ว่าโอเคผมผิดนะคุณถูกนะ
ครับ ครับ
พอตกลงกันได้ก็ มีการเขาจะประกันเนี่ยเขาจะมีใบหนึ่งเล็กๆให้นะฮะประมาณครึ่งหน้ากระดาษ A4
ครับ
เขียนว่า K and K แล้วก็ O แล้วก็ K
ครับ
บางทีก็เขียนว่า KK แล้วแต่
ครับ
ก็กรอกรายละเอียดลงไปว่า ตามนั้นนะฮะเขามีอะไรให้เขียนก็เขียนไปตามนั้นแล้วแลกกับคู่กรณีคู่กรณีเขาก็จะมีของเขา
ครับ
ถ้าแบบนี้เนี่ย เอากล้องถ่ายรูปของเราเนี่ยถ่ายไปเอาโทรศัพท์ของเราถ่ายไปแล้วแลกใบเคลมแล้วแยกรถแล้ว ค่อยไปเคลมกันทีหลัง
ครับ
เพราะว่าแน่ๆอยู่แล้วฮะรถท่านไม่ได้ซ่อมหรอกช่วงสงกรานต์นะฮะ
ครับ
เพราะว่าอู่ 99.99% เนี่ยส่วนใหญ่ปิดให้พนักงานหรือคนงานของเขาเนี่ยไปเที่ยวสงกรานต์หมด
ใช่ครับ
กว่าจะได้เริ่มซ่อมจริงๆกันนู่นนะฮะ17 18แล้วพอเริ่มซ่อมเนี่ยทุกอู่จึงจะแน่นไปด้วยรถที่แผลเล็กแผลน้อยแผลใหญ่แผลกลาง
อืม ใช่
นะครับอันนี้เป็นเรื่องประจำที่ผมเจอมาทุกปี
นะฮะ อันนี้สะดวกด้วยนะครับรถไม่ต้องไปจอดขวางการจราจรนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็
อืม
กรณีที่ อยู่แถวคูเมืองเนี้ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมทีนี้ไม่ต้องไปไหนกันละทีนี้
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในช่วงวันหยุดยาวหรือวันเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างนี้เนี่ยฮะบางคนก็อยากจะหนีร้อน
ไปต่างประเทศเลย
ไปต่างประเทศนะครับก็อันนี้ผมพูดถึงกรณีท่านเดินทางไปต่างประเทศ
อืม ครับ
นะครับแล้วท่านทำประกันเดินทางไว้ กับบริษัทใดๆก็สุดแล้วแต่อย่างที่ผมพูดนะครับ
ครับครับ
เกิดเหตุใดๆเขาแนะนำที่เกี่ยวกับเครื่องการเดินทางต่างประเทศนะครับ เกิดเหตุใดๆก็ตามให้แจ้ง call center ของบริษัทนั้นๆทันที
อืม
นะครับ เพราะว่าทุกบริษัทเนี่ยจะให้หมายเลขโทรศัพท์ของ call center ไว้นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ประเทศไหนนะครับที่ผมรู้มาเนี่ยบริษัทชั้นนำเนี่ยเขาจะมี call center ซึ่งพูดภาษาไทย
ครับ
โดยที่ท่านโทรเข้า call center ไม่ว่าท่านจะโทรจากประเทศไหนนะฮะ
ครับ
แล้วใช้โทรศัพท์พื้นฐานของ ประเทศนั้นๆเช่นตู้หยอดเหรียญสาธารณะอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
จะเป็นโทรฟรี
อ๋อครับ
ไม่เสียตังค์ครับ
ครับครับ
ครับ บริษัทชั้นนำส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วก็จะโอเปอเรเตอร์เป็นคนไทย
ครับ
สามารถ รับสายของท่านแล้วก็อธิบายเหตุการณ์ได้
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเกิดบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บก็ตามที่เกี่ยวข้องในความคุ้มครองนะฮะ
ครับ
เช่นกรณีเครื่องบินล่าช้า เครื่องบิน delay เนี่ยนะฮะก็
ต้องกี่ชั่วโมงถึงจะเรียกว่าล่าช้า
ถ้าในส่วนของประกันเนี่ยจะเริ่มคุ้มครองเมื่อ
ครับ
delay เกิน6ชั่วโมงเป็นต้นไปครับ
อ๋อครับครับ
delay เกิน6ชั่วโมงเป็นต้นไปอาจจะเกิดจากสภาพอากาศ
ครับ
อาจจะเกิดจาก
เครื่องบินขัดข้องอะไรก็ตามอะนะฮะ
อะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ
ครับ
ก็ แล้วแต่ความคุ้มครองของแต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกันบางบริษัทก็จะจ่ายในวงเงินเท่านั้นเท่านี้ นะครับบางบริษัทก็จะจ่ายเป็น ค่า สิ่งของที่จำเป็นที่ท่านต้องใช้ในช่วงเวลาที่รอเช่นค่าอาหารหรือค่าที่พักอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กรณีกระเป๋าเสียหาย จากสายการบินนะครับให้ขอหลักฐานจากสายการบินนั้นๆทันทีแล้วก็ถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ
อันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า คุณผู้ฟังที่จะเคลมเหล่านี้ได้คือจะต้องซื้อแพ็กเกจที่มีความคุ้มครองตัวนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับส่วนใหญ่ก็หลายบริษัทก็มีเหมือนกันอยู่แล้วฮะคือให้ความคุ้มครองในส่วนของกระเป๋าเดินทางด้วย
ครับครับ delay ด้วยนะฮะ
ครับเพราะว่ากระเป๋าเดินทางดีๆที่มียี่ห้อเนี่ย
ครับ
ใบหนึ่งก็แตะหมื่นเหมือนกันนะครับถ้าใบใหญ่ๆเวลาเราไปกรุงเทพหลายๆวันไม่ใช่ไปกรุงเทพไปต่างประเทศ
ครับ
หลายๆวันนะครับเราต้องใช้กระเป๋าใบใหญ่นะครับ
ครับ
กรณีเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุนะครับให้เข้ารักษาพยาบาลที่คลินิกหรือโรงพยาบาลก็ได้นะครับ ก็เหมือนกันฮะต้องขอใบเสร็จและใบรับรองแพทย์ เอาไว้เพื่อเคลมเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ทีนี้ กรณีประกันเดินทางต่างประเทศบางบริษัท ให้ความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกไว้ด้วย
ครับ
นะครับไปเหยียบตะกร้าไข่ของเขา ไข่แตกหรือเดินเข้าไปในห้าง
อืม
ไปเดินชนเครื่องแก้วแตกกระจาย
ครับ
ก็แน่นอนเราต้องจ่ายนะครับ ถ้าต้องจ่ายก็คือต้องขอให้เก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องเช่นใบเสร็จ ไว้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไปทำประมาทเลินเล่อทำให้คนอื่นบาดเจ็บ
ครับ
แล้วต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เขา
ครับ
นะครับก็ต้องขอใบเสร็จใบรับรองแพทย์ไว้ด้วยเช่นเดียวกัน
ถ่ายรูปอะไรให้เรียบร้อย
ถ่ายรูปไว้ด้วยในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ทีนี้ถามนิดนึงครับพี่ตูนครับสมมติว่าผมเดินทางไปอังกฤษ
ครับ ครับ
ผมไปเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเข้ารักษาพยาบาลผมไปเจ็บป่วยนะครับหรือว่าผมไปชนเครื่องแก้วเขาแตกในห้างเนี่ย ผมก็ต้องจ่ายเป็นเงินปอนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาใบเสร็จมากับหลักฐานอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องมาที่ให้บริษัทรู้ว่าเราไปเกิดเหตุจริงๆทุกอย่างเนี่ย
ครับ
แล้วเอามาเคลมเนี่ย เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
เราจะใช้ณวันนั้นครับเพราะว่าเรามีข้อมูลอ้างอิงจากธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งมีข้อมูลรายวันอยู่แล้ว
อืม
นะครับสมมุติไปเกิดเหตุวันที่
ก็คือมา
1 เมษา
ครับ
แล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองอะไรกันไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับครับ
พอเอาไปเสร็จมาเคลมกับบริษัทเนี่ยนะครับ
ครับ
บริษัทก็จะย้อนกลับไปดูวันที่1เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็
จ่ายคืนให้เราเป็นเงินไทย
จ่ายเป็นเงิน ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับผม กรณี สุดท้ายนะครับกรณีท่านมีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล
ฮะ ครับ
หรือประกันภัย200ก็ตาม
ครับ
นะครับ หรือประกันเดินทางก็ตาม ที่เกี่ยวข้องนะฮะ ให้ระวังที่สำคัญก็คือเรื่องของการทะเลาะวิวาท ซึ่งเป็นข้อยกเว้น นะครับเพราะว่าเทศกาลยาวๆหรืออย่างสงกรานต์เนี่ยเรา
อืมครับ
หนีไม่ค่อยพ้นนะฮะว่าเราจะพบมีการดื่มนะฮะอาจจะไม่ได้ขับขี่รถก็ตามอาจจะนั่งดื่มอยู่หน้าบ้านตัวเองก็ตามนะครับแล้วเขาเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันแล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าไปเป็นกรรมการห้ามมวยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โดนลูกหลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้กรมธรรม์ไม่คุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทด้วยนะครับว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเราไปทะเลาะกับเขาเองนี่เรียบร้อยเลยนะฮะคือไม่คุ้มครองเลย
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของการ ดื่มสุรายาเสพติดนะฮะเหมือนกันเป็นข้อยกเว้นในทุกประเภทอยู่แล้วของการประกันภัยนะฮะ
อันนี้ก็ยกเว้น ครับ ครับ
ท่านเมาแล้วท่านไปเกิดเหตุ เมาแล้ว ตกบันไดอย่างเงี้ยฮะหรือเมาแล้วไปลื่นล้มหัวแตกหน้าบ้านตัวเองอย่างเงี้ยฮะก็ถ้าพิสูจน์ได้ว่าแพทย์ลงความเห็นหรือลงในใบรับรองแพทย์ว่ามีการตรวจแอลกอฮอล์แล้วมีสภาพหรือแพทย์เขียนว่าเมาแอลกอฮอล์เกินเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่เนี่ย ก็เรียบร้อยเหมือนกันไม่คุ้มครอง
ครับ
นะครับ รวมถึง ท่านเดินทางมาจากจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดอื่นๆแล้วมาเที่ยวเชียงใหม่อย่างเงี้ยสงกรานต์เชียงใหม่สนุกนะครับ
ครับ
แล้วก็เชียงใหม่มีที่เที่ยวเยอะ แล้วท่านไปเล่นกีฬาเสี่ยงอันตราย
ครับ
เช่นการโดดร่มหรือบันจี้จัมป์ นะครับหรือการห้อยโหนโจนทะยานทั้งหลายแหล่
อืม ครับ
เหล่านี้นะครับเป็นข้อยกเว้นเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อท่านอย่าคิดว่าเรามีประกันอุบัติเหตุแล้วหรือเรามีประกันเดินทางแล้วเราจะ
ยังไงก็คุ้มครอง
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่คุ้มครองฮะ
ครับ
ประกันเดินทางนี่นะครับเพราะฉะนั้นท่านไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วท่านไปเกิดเหตุ
ฮะ
ประกันเดินทางนี่ไม่คุ้มครองนะครับ
นี่ย้ำกันเลยนะครับทะเลาะวิวาทสุรายาเสพติด กีฬาเสี่ยงอันตรายและมอเตอร์ไซค์
กีฬา รวมถึงมอเตอร์ไซค์ครับผม
นะครับอันนี้ไม่คุ้มครองโอ้
ใช่ครับ
หมดเวลาครับคุณสุกลครับกำลังสนุกเลยนะฮะพอดีเป๊ะเลยนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็สงกรานต์นี้มีแผนไปไหนบ้างฮะเนี่ย
<laughs> พอดี ครับ ครับ ก็คงแถวๆนี้ฮะเชียงใหม่นี่แหละครับ
ครับผมแล้วก็เจอกันวันพุธหน้าวันที่15มาได้นะฮะ
ได้ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับคุณสุกลครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณการสนับสนุนช่วงนะครับจากโครงการเดอะซิตี้บ้านสวยหลังใหญ่ราคาถูกนะครับท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติและก็วัสดุในเกรดพรีเมียมด้วยนะครับราคาที่คุณนั้นเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 1.9 ล้านบาทเพียง 1 กิโลเมตรจากแยกตลาดเจริญเจริญวงแหวนรอบ3นะครับถนนเชียงใหม่สันกำแพงสายดอนจันทร์ 053-103-190 แล้วก็เข้าไปชมแบบบ้านสวยๆนะครับได้ที่ www.thecity.cm.com ครับ
ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน สนับสนุนโดย The City The Finest Home that you can own.